มันดองได้สบายเลย
<coughs> เรามาเก็บกระเทียมป่านะคะ งามมาก
โอเค
เดี๋ยวถ่ายคลิปกันนะคะ
พี่จะตัดแถวนี้นะ
ตัดเลยตัดเลย
จะไปถ่ายวิดีโออะไรของมันเนี่ยยังไม่ได้สูงเยอะเลยอ่ะแกะดอกมาขึ้นแล้วอ่ะ โอ้ทำยังไงดีอ่ะ
งามไหมคะ
ดอกตุ้มๆเลยอ่ะ
อือฮึ เยอะไหมครับ กระเทียมป่าเรามากับโกโก้
ไอ้ต้าเห็นไหมเห็นไหมตุ้มดอกมันอ่ะ
เห็นแล้ว
ตุ้มๆเลยอ่ะ
เยอะนะ งามไหมคะ
เพราะว่าเขามีเชื้ออยู่แล้ว
มันเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวหนูจะตัดตรงนี้
โอ้ตายเลย
โกโก้ นอนสิโกโก้นอนเธอเนี่ย ดูป่ากระเทียม
เนี่ ย ที่มันจะต้องมากกว่านี้สิ
ก็
เราเอาดอกไว้ดีกว่าให้มัน
เดี๋ยวมันก็ออกอีก
ตุมๆแล้วก็เรามาเก็บอีกทีหนึ่ง
<laughs> นู่นเต็มไปหมดเลย
ไม่ใช่เราสองคนเก็บนะเว้ยมี
เยอะมากนะคะ
แต่ที่อื่นน่ะถ้ามันชื้นกว่านี้ไม่มีแสงแดดนี่เขายังไม่ออกนะเว้ย ถ้ามีต้นไม้บางอะไรเนี่ยยังไม่ออก
เก็บ
มาเป็นลูกจ้างไอ้ต้าเนอะ มาเป็นลูกจ้างคุณจ้าเก็บ
<laughs> นี่คนเก็บกระเทียม
เดี๋ยว
โกโก้เธออย่าผ่านมานั่งลงโกโก้
มาเป็นลูกจ้างคุณต้ามาเก็บให้ มาเก็บ ต้น อะไรอย่างวะ
กระเทียม
ต้นกระเทียมโอ้ย เขาเป็นคนดอยเนอะเขาบ่รู้เรื่องเลย
ปากดีดี โกโก้แม่เธอนี่
เนี่ยดอกมันตุ้มๆออกหมดเลยอะทำยังไงอะ
ก็ไม่ต้องตัดที่มันเป็นตูมสิ
ฉันไม่อยากตัด มัน มีหมดแล้วอะถ้าสมมติว่าข้างบนนะมันไม่มีใบไม้อะไรมาบังเนี่ยนะ
คุณแม่
มันอยู่ไม่นานอ่ะ มันเหี่ยวเฉาเบาปัญญาหมดเลยอ่ะ
ดอกเรียบร้อยแล้ว เหี่ยวเฉาเผาพัญญาโอ้ดูพูด
เบาปัญญาเลยนะจะบอกให้นะ
เก็บกระเทียมป่านะคะ
เหี่ยวเฉาเบาปัญญาเลย
ของฟรี ของฟรีมีในโลกนะคะโกโก้เธออย่าผ่าไปผ่ามาสิโกโก้
อันนี้ เจ้าที่เจ้าทางของเขาเนอะ ไม่ใช่สาธารณะ
บายบาย
เราก็ เจ้าที่เจ้าทางเขาไม่ เขาก็ไม่มีปัญหาเรามาเก็บก่อนไง
สวยงามนะคะ กระเทียมป่าเรา
บอกเก็บไปเลย
โกโก้
เจ้าที่เจ้าทางเขาบอกว่าเก็บไปเลยแล้วก็มาเก็บก่อน
หาอะไร
โอเคฉันก็เอาแต่ว่าโอ้สงสารดอกมันจังเลยอ่ะยังไม่ตูมเลยกำลังตูมอยู่อ่ะ
โบน ออก หนีฉันจะเก็บโกโก้ออกไปตรงนู้นไปหาแม่เร็วจะเก็บตรงนี้ โอเค
แต่ที่อื่นก็มีเยอะแยะนะเป็นป่าเลยเป็นป่าเลย
เหยียบไปหมด บายบาย เก็บกระเทียมนะคะบ๊ายบาย